โหดีมเมื่อไหร่จะได้ปั่นเนี่ยจักรยานเนี่ยชวนพี่มาทำอะไรเนี่ย
มาให้อาหารปลาก่อนนิมอยากทำบุญก่อนนะพี่
โอ้โหแล้วบอกพี่ว่ามาปั่นจักรยานไงพี่ไม่ได้เตรียมตัวมาทำบุญเลยเนี่ย
อืม นี่ไงดิมซื้อข้าวโพดมาแล้ว
แล้วมันมีแต่อันนี้เหรอ
ใช่มีแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่ให้ให้อาหารเม็ด
อ้าวอย่างนี้ปลาเขาไม่กินขนมปังแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกขนมปังไม่มีขนมปังหมดเหลือแต่ข้าวโพด
อ๋ออันนี้เหมือนขนมไอ้นี่เลยอ่ะ
เหมือนข้าวโพดที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
ไม่รู้ปลาจะกินไหมแต่ดิมคิดว่าน่าจะกินแหละเพราะว่าเขาเอามาขาย
ก่อนอื่นมีปลาหรือเปล่าดีกว่าเนี่ยดูดิ
มีเขาบอกว่าตรงเนี้ย
น้ำนิ่งขนาดเนี้ย
ตรงเนี้ยปลาเยอะที่สุดแล้ว
ปลาเยอะที่สุดแล้วเหรอ
ใช่
ไหนจะดูดิว่ามันจะเยอะขนาดไหน
เขาบอกแม่ค้าแนะนำมาเลยว่าต้องมาให้ตรงนี้
ต้องมาให้ตรงนี้เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่แม่ค้าบอกว่าตรงนั้นปลาเยอะ
ถ้าไปให้ตรงอื่นไม่มีปลาเลยเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวรอดู
โห
เดี๋ยวลองให้ไปก่อนเม็ดหนึ่ง
ไหนลองลองเม็ดนึงก่อนปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอู้
โอ้โห
ทำไมเราให้มันกินเนี่ยดีมแล้วดีมบอกว่าได้บุญไงปลามันทำร้ายเราแล้วเนี่ย ถ้าพี่เปียกไม่ปั่นแล้วนะจักรยานเนี่ย
เอ้ ย พี่ตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งน่าจะหนักประมาณสิบโลได้ปะ
ใช่
เกินป่ะมันใหญ่แบบมันใหญ่มากอ่ะ คือแบบดิมคิดดิมเชื่อนะว่าน้องๆต้องไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าดิมก็ยังไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้
ก็พี่ดีมก็ยังไม่เคยเห็น โอ้ มีมีแต่ปลาแบนๆนี่อย่างเดียวเหรอโอ้ยเฮ้ยแล้วเทอะไรข้างบนเนี่ยมันกระโดดขึ้นมานะดีม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยว้าวว้าว
โอ้ จะเจอไหมเนี่ยนกเนี่ย
อ้าวเอิญ
เอ้า
อ้าวพี่พิมอ้าวพี่นัท
เอิญมานี่พอดีเลยเหรอ
ค่ะ
มาทำไมเนี่ย
มาให้อาหารปลาพี่
มาให้อาหารปลาเราไม่เห็นมีอาหารปลาเลย
ให้หมดแล้ว
ให้หมดแล้วเหรอแสดงว่านี่เขามาเจอปลาตัวใหญ่ก่อนเราอีกเหรอดีม
อืม ใช่เขามาเจอก่อนเราอีก
โอ้โหไปปั่นจักรยานกันเปล่าวันนี้พี่ชวนดีมมาปั่นจักรยานเนี่ย
วันนี้หนูไม่ได้เอาจักรยานมา
อ้าวไม่ได้เอาจักรยานมา
อืม
โอ้โหรถดีมไปได้มาสองคัน
ไปไม่ได้นั่งได้คนเดียวดิ
เฮ้ยสองคนนั่งได้คนเดียว
นั่งได้คนเดียวเออ
เออวันหลังเดี๋ยวชวนให้ดีมโทรไปชวนดีกว่าเอาจักรยานมาปั่นด้วยกัน
เออ เดี๋ยววันหลังเออไปปั่นจักรยานกับพี่แล้วกันนะ
โอเค
ได้
ไปถ้างั้นเราแยกย้ายก่อนเดี๋ยวพี่ต้องไปให้อาหารนกต่อทริปทำบุญของพี่
ไป ไป
อุ้ยไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปให้อาหารนกเหรอไปยังไงอ่ะนี่มีจักรยานสองคัน
โอเคเดี๋ยววันหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่โทรนัดก่อนจะได้ไปด้วยกันได้
โอเค โอเคเดี๋ยววันหลังเราชวนกันไปปั่นจักรยานนะเดี๋ยววันนี้พี่กับดีมไปซิ่งก่อนบ๊ายบาย
นะ บาย
ไปดีมไปทางไหนต่อดีเนี่ย
ข้างหน้า
ข้างหน้าเฮ้ย มีหมาด้วยเหรอ
ใช่มีหมาด้วยหมาเจ้าถิ่น
โอ้โหหมาเจ้าถิ่น
แต่เขาดูใจดีนะ
เขาดูเป็นมิตร ไปซอยข้างหน้าเหรอ
อืม
ทำไมเข้าซอยนั้นน่ะโหพี่เห็นไกลๆแล้วมันซอยเล็กนะเนี่ย
ดีว่ามันลึกลับดีอ่ะพี่ไม่เคยไปเลย
โอ้โหเข้าซอยลึกลับอีกแล้ว เข้าไปไปโผล่เมืองไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ต้องไปตามหาความจริง
ตามหาความจริงเหรอ
ในซอยนั้น
ไป เข้าไปดูหน่อย ดีมเหนื่อยยังเนี่ย
เหนื่อยดิพี่
โอ้โหปั่นแค่นี้บอกเหนื่อย
ปั่นมาไกลแล้วเนี่ย
โอ้โหมันไกลที่ไหนอะ เฮ้ยดีม เมื่อกี้เห็นปะ มันมีลูกอะไรยิงไปทางนี้อ่ะ
ใช่
ใครมายิงอะไรอ่ะ
เออพี่มันเหมือนเป็นลูกมะนาวอ่ะ
เออใครเฟี้ยงมะนาวเหรอ
ไม่น่าหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วมันมาจากทางไหนอ่ะทางนี้เหรอไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ต้นมะขามเอ้าเจอแต่อะไรเนี่ยวันเนี้ยเริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะดีม ไปไปต่อเถอะจะถึงทางออกยังเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วพี่อีกนิดเดียว
โอเคไป ดีมแล้วดีมดูทางที่ดีมพาพี่เข้ามาดีเนี่ย
ผูกขาด้วยอ่ะ
โอ้โห
บอกบอกว่าไม่เคยมีใครมาแน่นอน
มีมีเนี่ยตรงกลางมันเหมือนมีรอยอะไรอยู่นะโอ้โหดูต้นไม้
กิ่งไม้เต็มเลยอ่ะ
อืม มีตัวอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยดีมตัวอะไรเดินผ่านไปฮะ
เออพี่
ดีมเห็นปะ
เห็นนี่ก็เห็นเหมือนกัน
เอาไงดีอะเฮ้ยมันเดินไปทางนี้อะตามไปดูปะ
ไปดิ
มันตัวแปลกๆอะพี่ว่าไม่ใช่คนนะมันก็เหมือนคนนะเมื่อกี้ เขาน่าจะเดินมาจากทางนี้นะเอ้า
ว่าไม่ใช่หรอก เฮ้ยแต่นี่มันทางตันนี่
เอ้ยทางตันที่ไหนมันมีทางเดินลอดได้เห็นปะ
เออว่ะ
เอ้าแล้วเขาเดินไปทางนี้ เขากั้นไว้ไม่ให้รถผ่าน
อืม
แล้วออกมาจากตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วเขาเดินไปทางนี้ไม่เห็นมีใครเลยอะหรือว่าจะลงไปตรงไหนแล้วเนี่ยแต่พี่เห็นนะดีมก็เห็นใช่
ยิมก็เห็นเหมือนกันว่าเขาเดินมาทางนี้
พี่ว่าไม่ดีแล้ว กลับไปทางนู้นดีกว่ากลับทางเดิมเราดีกว่าทางนี้ก็ตันปั่นมาไกลแล้วนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยดีมดีมดีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอะ นี่มันไอตัว Plant vs Zombies นี่ดีม
เฮ้ยแล้วมันมาอยู่ในนี้ได้ไงอะ
เออไปไปทางนู้นเนอะ
กลับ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 
ไปเร็วดีม
เร็วเร็วเร็ว
นี่นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ดีมเบรกก่อนเร็ว เอาไงดีเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มี พี่ว่าเราไปไม่ได้แล้วล่ะดีม
จักรยานก่อน
เร็วเราหนีทางนี้ดีกว่าไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปเร็วดีม เฮ้ยดีมหยุดก่อน มันไม่ตามมาแล้วนะ เนี่ย ไม่มีแล้ว เฮ้ย ดีม ดูนั่นดิ
เฮ้ยพี่นัทไอ้ต้นไม้มันกำลังยิงลูกเขียวๆที่เราเจออ่ะ
เออมันคือต้นนี้นี่เองแหละ
เออ เฮ้ยพี่นัทซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้
เฮ้ยดีมแต่ต้นไม้นี่มันยิงซอมบี้นี่
ใช่ไอ้ต้นไม้นี้มันจัดการซอมบี้อ่ะ
เออ ดีมแต่ต้นไม้นี้มันไม่ทำอะไรเรานะ
เออใช่
แสดงว่ามันจัดการเฉพาะซอมบี้เนี่ย
ใช่มันนิ่งไปแล้วอ่ะพี่
โอ้โหโชคดีเนี่ยได้มันช่วยไว้ไปเถอะปะเรากลับไปที่รถดีกว่า
ไป
จะถึงอย่างเนี้ยดีมรถเราอ่ะ
ใกล้แล้วพี่ เฮ้ยพี่นะซอมบี้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยดีมทำไงดีอ่ะ
เราต้องล่อซอมบี้ไปหาต้นไม้นั้นน่ะ
ต้องล่อซอมบี้ไปหาต้นไม้นั้นเหรอ
ใช่
ไปถ้างั้นเราล่อซอมบี้ไปหาต้นไม้นั้นดีกว่าดีมวิ่งนำมันไปเลย มันมาแล้วเนี่ย
ไป
ไป เป็นไงบ้างดีม
เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้ต้นไม้มันจัดการแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเถอะไปเรารีบกลับไปที่รถเถอะ คงไม่มีนะรอบเนี้ย
อืม
ไปดีมเจอจักรยานแล้วจะได้กลับบ้านแล้วทีจำทางถูกไหมเนี่ยเป็นไรอีกล่ะ
พี่นัทดูนี่ดิ
เฮ้ย ดีมตัวใหญ่กว่าเดิมอีกอะ รอบนี้เอาไงดีอะดีม
ดีมว่านะต้องล่อต้องล่อมันไปหาไอ้ต้นไม้ตรงนั้นน่ะ
ฮะ ต้นไม้ต้นแค่นั้นน่ะเหรอ
ใช่
จะช่วยได้เหรออ่ะลองล่อไปก่อนแล้วกันอ่ะดีมลองล่อมันไป
พี่มันมาแล้ว
ไปเลย ไปเร็วดีมมันตามมาแล้วเนี่ย มันมาแล้ว
เฮ้ยพี่นัทต้นไม้ทำอะไรมันไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาไงดีอะดีม
ดีมว่าเรารีบหนีกันก่อนดีกว่า
ไปไปทางนี้ดีกว่าเร็วทางพี่ ดีมมันตามมาแล้วอะ
เฮ้ยแล้วพี่
เอาไงดีเนี่ยโอ้โหไม่ทันมันแน่เลย
พี่นัทมีต้นไม้ยักษ์ตรงเนี้ย
ฮะ
ต้นไม้ยักษ์
ดีมเราหลบข้างหลังก่อนดีกว่าไอตัวนั้นมันตามเรามาแล้วนี่เร็ว
เฮ้ยพี่นัทมาจัดการได้แล้วอ่ะ
เออสำเร็จสักที โอ้ย เกือบแย่แล้วเนี่ย
เกือบไม่รอดเลยอ่ะดีนะเจอต้นไม้ยักษ์ก่อนอ่ะ
จะมีตัวอะไรอีกไหมเนี่ยดีม
เออ
พี่ว่าเรารีบกลับไปที่จักรยานก่อนดีกว่าปะ
ป่ะ
ไม่งั้นเราออกจากที่นี่ไม่ได้แน่เลยอะทางไหนเนี่ยลืมทางกันหมดแล้วไป
ทางนี้พี่ เหนื่อยอ่ะพี่
เฮ้ย นี่ไงจักรยานเรา
เออ
ไปโอ้โห ถ้าไม่มีจักรยานนี่พี่เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
ใช่
วิ่งเหนื่อยขนาดนี้ โอ้ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้วันนี้
นั่นดิ
ไป
DING DONG DAD.